รีวิวทุเรียนทองลาบู ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมตุ๊กภูริพัฒน์ครับสำหรับวันนี้ก็ จะมาเปิดทองลาบูให้ดูนะจากที่สั่งไป ไม่ได้สั่งกับร้านตัวแทนจำหน่ายอะไรจากใครเนาะสั่งจากเจ้าของโดยตรงที่เห็นนี้ รวมค่าส่งค่าอะไรแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะ สั่งกับเจ้าของโดยตรงเนาะ สองต้นสั่งมาสองต้น ก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดู แล้วก็เป็นอะไรที่อยากบอกว่ารู้สึกดีใจเนาะ <laughs> แล้วก็ อยากจะ ให้เพื่อนๆมาชื่นชมด้วยกันนะ ผมสั่งมาจากพี่สุวรรณพอดีเราเป็น เพื่อนในไม่ใช่เพื่อน เป็นสมาชิกของกลุ่มทุเรียนกลุ่มหนึ่งเนาะ ก็เลยได้ทักแชทคุยกันก็ เลยสั่งจองมาหลายวันแล้วเพิ่งได้ ตั้งแต่ปีนู่นปลายปีนู่น <laughs> ปลายปีก่อนเนาะก็ เนี่ยรอมาสองเดือนก็ก็ได้ วันนี้ก็เดี๋ยวมา เปิดให้ดูเนาะ อืม กรรไกรไม่คมเลย ครับก็ไปเอามีดมา <laughs> กรรไกรไม่ผ่าน ให้ดูราคาดิ <laughs> ตะกร้า ผมก็มองมองอยู่ว่าเออว่า จะส่งด้วยตะกร้าหรือจะส่งแบบอันนี้ดีเนาะ ตะกร้าใบสามสิบเนาะสองลูกก็หกสิบแล้ว ขณะที่กล่องเคอรี่ลูกสี่สิบเนาะ เออผมยังลังเลว่าถ้าของผมนี่ผมจะส่งแบบไหนดีเนาะ ระหว่างตะกร้ากับ แต่ตะกร้านี่ปลอดภัยแน่เพราะเขาเห็นต้นเนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีการ ผูกเชือกของเขาเนาะ <laughs> ดูใบดูใบ อืม อืม ไอทองลาบูเนาะ อืม ดูใบชัดๆโอ้โห ยาวทรงยาวทู่ๆแบบคล้ายๆยาวลิ้นจี่เหมือนกันนะสำหรับใบนี้ แต่ยาวลิ้นจี่นี้รู้สึกจะสีเข้มกว่านี้เนาะ แล้วก็นี่นี่ใบ ใบใหญ่ๆใหญ่ๆมนๆเนาะ อืม ใบก็ดูดีเนาะ ครับ ถือว่ามาสมบูรณ์ใช้ได้นะ ครับดูใบ ใบทองลาบูเนาะ มีรอนเหมือนกันเนาะ ดูวิธีผูกเชือกเขา <laughs> อืม อ๋อ ตะกร้าใบละสามสิบบาท <laughs> อืม ถ้าถามผมว่าต้นเท่าไหร่ผมไม่รู้เนาะแต่เนี่ยรวมค่าส่งแล้วเนี่ยพันร้อย ผมไม่ค่อยอยากเซาซีราคากับพี่เขาบ้าง <laughs> ไม่อยากให้เขาแจกแจงเนาะ ก็ เข้าใจอยู่ว่าสายพันธุ์ใหม่ๆนี้มันก็ต้องอย่างเงี้ยเนาะ ครับ ซื้อที่อื่นนี่แพงกว่านี้ <laughs> ครับนี่ก็ซื้อกับพี่เขาโดยตรงก็ชัวร์แน่นอน เดี๋ยวมาแกะต่อ ทองสกาผมนี่ ผมขายต้นสามร้อย <laughs> ค่าส่งเหมาร้อยเดียว นี่ดูเทียบกับของ เอ่อที่อื่นสายพันธุ์ใหม่ของเอ่อพันธุ์อื่นๆเขา ราคานี่ไม่ไม่น้อยกว่าต้นละสี่ร้อยทั้งนั้นแหละ บางคนบอกทำไมทองสกาก็บางคนก็ถามผมว่าทองสกา ขายต้นเท่าไหร่ผมบอกว่าสามร้อย ค่าส่งเหมาหนึ่งหนึ่งร้อย ส่งได้ เก้าต้นต่อกล่อง นั่นคือเหมาครั้งเดียว เกินจากนั้นนะค่าส่งผมออกออกให้เอง ค่าส่งถ้าส่งเคอรี่กล่องละสองร้อย นะครับ ต้นอืม ก็ต้นประมาณนี้ มีใบมีตำหนินิดหน่อยมีแตกนิดหนึ่งไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็เอาพร้อมโตน้ำหมักประยุกต์ผมมาฉีดเนาะการ เชื้อรา มันใบมันมีแผลนิดหนึ่ง กระทบกระทั่งกันเนาะระหว่างขนส่งเนี่ย ก็ใบยังยัง ไม่ไม่ไม่แก่เต็มที่เท่าไหร่เนาะ สำหรับต้นนี้ถือว่าสวยมาก ใบโอเคเลยถึงแม้จะมียอดอย่างนี้ แต่ก็มาสมบูรณ์มากถือว่า มาสมบูรณ์มากไม่มีหักหักเลยเนี่ย สมัยก่อนผมไม่มียากันรา วิธีการ กันราของผมก็คือ หมาก หมากที่เขากินหมากกันเนาะ หมากขมิ้นผง ขมิ้นผงหรือขมิ้นเป็นหัวก็ได้บ้านผมมาหาเป็นหัวง่ายกว่า ขมิ้น หมาก เปลือกมังคุด เปลือกมังคุดแล้วก็เอามาตำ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  พอมาตำ คือพอแตกๆกันเนาะแล้วก็น้ำใส่ละลายน้ำ ละลายน้ำแล้วก็เอาปูนแดงปูนกินหมาก ใส่ลงไปสักนิดหนึ่งพอให้น้ำแดงๆเนาะ แล้วก็ละลายกัน แล้วก็เอามา พรมเลย <laughs> พรมอาบทั้งต้นเลยนะคือวิธีที่กันราของผมสมัยก่อนเนาะที่ไม่มีไม่รู้จักเชื้อบาซิลัสซับติลิสทีเนาะก็เอามาอาบทั้งต้นนะ เท่าที่สังเกตเนี่ยที่ผมอาบด้วยน้ำหมากขมิ้นเปลือกมังคุดเนี่ย เป็นอะไรที่จะรอดหมดเลยแม้กระทั่งต้นที่ซื้อมาแล้วยอดมันโดนเพี้ยไฟนะ ที่ มีการ ยอดกุดงอข้อสั้นนะ เนี่ยเอาหมากขมิ้นเปลือกมังคุดไปทาเนี่ยเพี้ยไฟก็หายแล้วก็มียอดแทงต่อออกมาพุ่งออกมาได้สวยเลย ก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่า วิธีโบราณของผมที่ คนแก่ๆเขาแนะนำมาตั้งแต่สมัยปลูกครั้งแรกเนาะ สมัยหัดปลูกทุเรียนครั้งแรกมาขมิ้นเปลือกมังคุดแล้วก็ปูนแดง <laughs> รู้สึกว่าได้ผลนะครับได้ผลแล้วก็เป็นอะไรที่รอดดีทุกต้นเลย แล้วก็ใส่ไปทั้งนี้ด้วย ในดินถุง น้ำหมากขมิ้นเปลือกมังคุดลดลงไปด้วย แต่ปูนอย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวมันด่างเกิน <laughs> ใส่พอน้ำแดงๆเนาะ ใส่พอน้ำแดงๆแล้วก็เดี๋ยวไปเคลือบหลังมงหลังใบเดี๋ยวมันหายใจไม่ออกเนาะ ไม่ต้องไปใส่สารจับบงจับใบอะไรนะครับ อาบไปทั้งต้นเลยแล้วก็ มันจะเป็นอะไรที่ ไปสมานแผลที่รอยแตกๆตรงนี้ได้ด้วยเนาะ ครับ แล้วก็อย่างอย่างต้นเนี้ย อ่ามันมีใบ ยังไม่ไม่แก่เต็มที่เนาะยังเป็นเพสลาดแล้วก็มันแตกง่าย เวลาเราจะไปปลูกก็ควรจะรอให้มันแก่กว่านี้อีกหน่อยเนาะ แล้วก็สำหรับต้นนี้นี่ถือว่าปลูกได้แต่ว่า ให้ระวังตรงนี้นิดนึงเพราะมันมีใบ เนี่ยเวลาเราขนส่งเนี่ย นั่งรถไปแล้วมันจะกระทบกระทั่งอย่างนี้นะไม่ว่าจะท้ายกระบะตะกร้ามอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็แล้วแต่ เนี่ยพอไปแล้วมันจะตีกันอย่างเงี้ย พอนั่งรถไปส่งไปสวนแต่ถ้าเราปลูกใกล้ๆบ้านที่ไม่กระทบกระทั่งอะไรเนี่ยถือว่าอันนี้สามารถปลูกได้นะว่าใบอย่างเงี้ย ถือว่าก็ปลูกได้เหมือนกันนะถ้าปลูกใกล้บ้านที่ไม่ไม่มีการเคลื่อนย้ายที่ไกลแล้วไม่ต้องไปตีกันนะ หมายถึงใบตีกันแล้วก็มีแผล ผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่เนาะ ถ้าเรามียากันราดีๆมันก็ปลูกได้มีใบอย่างเงี้ยเยอะๆไม่ควรให้ขาดน้ำเนาะ เพราะว่าไอเนี่ยต้องการน้ำมากเลย ปลูกใหม่ๆนี่ปลูกวันแรกนี่รดน้ำ อย่าลืมรดน้ำเด็ดขาดเลย เนี่ยถ้าเอาใบอย่างเงี้ยไปปลูกบนเขา แล้วก็ ถ้าเกิดลืมรดน้ำวันแรกนี่อาจจะเลี่ยงได้นะ <laughs> เพราะไอเนี่ยมันต้องการน้ำมากเลย มันจะกินแต่น้ำในถุง กินแต่น้ำเก่าในถุงความชื้นเก่าในถุงพอหลังจากนั้นแล้วมันจะ ใบอื่นมันจะทยอยเหลืองเนาะ เพราะมันมีน้องอยู่มันจำเป็นต้องส่งมาให้น้อง ครับก็เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกับสายพันธุ์ <laughs> สายพันธุ์ดังอีกสายพันธุ์ <laughs> ที่กำลังจะดัง <laughs> พันธุ์ทองสกาผมเอง ใบใหญ่เริ่มเลยใบสั้นๆเนาะมนๆ อันนี้ของเขาว่ามนที่ฐาน อืม มนที่ฐานแล้วก็นี่ยาว ยาวๆทู่ๆแล้วก็นี่ ผิดกันอย่างสิ้นเชิงเนาะ อืม นี่ใบทองสกาผม มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นี่ให้เปรียบเทียบ อันนี้คือยาวลิ้นจี่ นี่คือใบยาวลิ้นจี่ แล้วก็คือ นี่คือใบของ ทองลาบู อ๋อปลายใบของ เนี่ย ไอ้ตรงนี้มันรู้สึกจะมนกว่าแล้วก็ทู่ๆเสร็จแล้ว มันมา มาต่างกันตรงที่นี่จะงอยนี่จะงอยนี่มันจะแหลมกว่า นี่จะงอยนี่ไม่ไม่แหลมไม่ยาวมาก สมส่วนยาวๆนี่ยาวลิ้นจี่ ลักษณะยาวๆเหมือนกันแล้วก็มีรอนนี่รอนถี่รอนละเอียดกว่า นี่จะรอนลูกฟูกใหญ่กว่า เปรียบเทียบกับยาวลิ้นจี่เนาะ นี่ทองลาบู อันนี้ยาวลิ้นจี่ รอนละเอียดกว่า ยาวลิ้นจี่แล้วก็ปลายนี่แหลมกว่า แล้วก็ทองลาบูรู้สึกจะฐานจะมนกว่า แล้วก็มี <laughs> ดูดูเอาเนาะหลายๆใบมาเปรียบเทียบกัน ลักษณะจะคล้ายๆกันแหละคล้ายๆแต่ว่ามาต่างกันตรงที่ปลายใบเนี่ย สีสีเซอร์อาจจะต่างกันนะ สีใบด้วยดูสีใบด้วยอาจจะต่างกัน แล้วก็รอนก็ต่างกัน ยาวลิ้นจี่รอนเล็ก เนี่ย ของเขาส่งได้แล้วขนาดนี้ของผมนี่ <laughs> ยังไม่อยากอยากจะส่งเลยเนี่ยขนาดรุ่นรุ่นราวคราวเดียวแหละ น่าจะส่งได้แล้วแหละแต่บางต้นเนาะบางต้นก็ยังเล็กอยู่เพราะผมเสียบสั้น ของพี่เขาเสียบยาวกว่า ผมนี่เสียบสั้นแค่นี้เอง <laughs> อ่าเสียบสั้น ของพี่เขาเสียบยาวกว่า อืม อย่างนี้ ยาวลิ้นจี่ผมเสียบเสียบแค่นี้ <laughs> ผมว่าชอบเสียบสั้นๆ ผมว่ามันแข็งแรงดีเนาะ ก็แล้วแต่แล้วแต่ความชอบเนาะ บางทีผมก็ อยากจะเสียบยาวเหมือนกันแหละ ว่ามันดูแล้วนั่น แต่ว่า พอแพ็คใส่กล่องใส่แล้วผมว่า มันจะกระทัดรัดกว่านะถ้าเสียบสั้นๆไม่รู้นะความคิดส่วนตัวความชอบส่วนตัว อืมผมเจอศัตรูตัวฉกาจแล้วเนี่ยตัวเนี้ยชอบกินยอดอ่อนเลยนี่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  นี่ ยอดอ่อนที่แทงใหม่ๆแล้วก็อยู่ๆยอดอ่อนซีดเหี่ยวไปเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยสำคัญเลย ไอเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย สำคัญเลย แหมผมไม่ได้ฉีดไอ้นี่นานแล้วน้ำหมักสมุนไพร มันกลัวมันมันไม่ชอบกลิ่นน้ำหมักสมุนไพรเนาะ น้ำหมักสมุนไพรที่ผมใส่กระเทียมแล้วก็พริกกุ้งพริกแกงอ่ะมันไม่ชอบกินกระเทียม แล้วก็ใส่ไอ้นั่น ผมเจอเมื่อก่อน มีตายด้วยเหมือนกัน <laughs> แห้งตายเหมือนกันนะ แห้งตายก็มีนะที่ฉีดด้วยนะน้ำหมักสมุนไพรมีโรตินโรอะไรของผมด้วย แหมนี่ไม่ได้ฉีดหลายวันแล้วมาแล้ว นี่ถ้าเกิดมียอดอ่อนนี่เสร็จเลย มันดูจนซีดเหี่ยวเลย ครับก็มาต่อที่ทองลาบูน <laughs> ยังไม่ได้แกะไอ้ถุงนี่เลย ที่เรา ทำถุงเล็กเนาะ โอ้ แต่ดินเยอะดีของพี่เขา อืม ส่วนผสมดิน มีขุยมะพร้าวด้วยหรือเปล่า <laughs> ดินเยอะดี ดินแดงเนาะ หนักอึ้งเลยอ่าหนักใช้ได้ อืมอันนี้มีแกบ <laughs> ครับมีส่วนผสมแกบของพี่เขาเน้นดินเหมือนกันเนาะอ่ะ ดินกับแกบเนาะ ก็ดูแข็งแรงดีเนี่ยเหมาะแก่การไปปลูกบนภูเขานะสำหรับผมนี่ถือว่าชอบเนาะ แต่สำหรับหลายท่านนี่อาจจะไม่ชอบเพราะมันหนัก อ่าหนักดินเนาะแต่ผมนี่ชอบเลยถ้าอย่างเงี้ย ไปปลูกบนเขาเนี่ย ถึงปลวกปลวกขนแกลบมันก็ อ่าปลวกขนแกลบไปกินก็ไม่โบเนาะ ยกต่างกันเลยกับของผม <laughs> แล้วของผมนี่ก็ถือว่าดินเยอะเหมือนกัน ผมไม่ชอบดินเยอะ ยกผิดกันเลยเนาะ <laughs> หนักน้ำหนักผิดกันเลย ทองลาบูสองต้นรวมค่าส่งแล้วพันร้อย ก็ ถือว่าโอเคนะ <laughs> ผมผมรับได้นะ ก็ถือว่าโอเคก็เป็นอะไรที่สายพันธุ์ใหม่มันก็ต้องอย่างนี้แหละ ถ้าจะมาขาย ต้นละร้อยสองร้อยมันก็ดูกระจอกไปเนาะเดี๋ยวคนอื่นก็จะดูถูกดูแคลนเราได้นะแล้วก็ของผมนี่ จะขายให้ต่ำกว่าต้นละสามร้อยผมก็ มาคิดแล้วคิดอีกว่าเออเดี๋ยว มันจะ ดันให้ดังลำบาก <laughs> ถ้าขายถูกเกินไปดีขายสามร้อยดีผมโอเคแล้วว่าเออมันไม่ ไม่ตึงแล้วก็ไม่หย่อนจนเกินไปเนาะหย่อนเกินไปนี่เดี๋ยวก็ โดนสบประมาทเอาได้เนาะ <laughs> เนี่ยอย่างนี้ถือว่าตึงแล้วก็เขาโปรโมทดีเนาะหมายถึงคนที่เอาไปทำตลาดก็โปรโมทดีแล้วก็เป็นอะไรที่ เริ่มมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่ต้องการไขว่คว้ากันเยอะผมก็เป็นอะไรที่ ต้นต้นไหนที่ตลาดมันดีผมก็ <laughs> ต้องมีไว้ต้องมีไว้ สำหรับทองสกาของผมนี่ยังไม่เคยส่งให้ใครเลยสักต้นนะครับมีแต่ เหมือนจะ โทรมาจองเนาะ ไลน์มาจองแต่ก็ผมนี่ยังไม่ได้บันทึกไว้เลยเนาะผมก็ จะบอกให้จองอีกครั้งหนึ่งเมื่อผมพร้อมเนาะ เนี่ยพูดถึงถ้า จะส่งก็ส่งได้แล้ว <laughs> แต่ว่า มันเป็นอย่างมันไม่สวยแบบนี้ทุกต้นเนาะ ถือว่าใกล้ๆจะส่งได้แล้วแหละทยอยส่งอ่ะหมายถึงไม่กี่ต้นเนี่ยพอได้อยู่พอเลือกเลือกส่งให้ได้ แต่บางต้นมันก็ ยังยังสมบูรณ์น้อยกว่าพวกนี้อยู่ บางต้นก็ยังเป็นยอดอ่อนอยู่ ครับก็อดใจรออีกนิดนะครับสำหรับทองสกา นี่ของผม ของแท้ต้องมีอย่างนี้เนาะนี่ มีรูปผมมีลายเซ็นผม มีชื่อพันธุ์ หนึ่งเดียวในโลก <laughs> แหมระดับหนึ่งเดียวในโลกนี่จะมาขายต้นร้อย <laughs> ร้อยสองร้อยมันก็ยังไงอยู่เนาะ เนี่ยอย่างพี่เขาดูดิต้นห้าร้อยหกร้อย ต้นห้าร้อยสี่ห้าร้อยแล้วมั้ง รวมค่าส่งแล้วพันร้อยอ่ะสองต้นผมไม่รู้ว่ารายละเอียดพี่เขาขายเท่าไหร่เนาะ ก็ถือว่าโอเค น่าสะสมเป็นอะไรที่น่าสะสมอยู่ ก็ถือว่าผมพอใจมาก <laughs> ขอบคุณพี่สุวรรณมากๆ ขอบคุณมากๆครับ ได้ ตะกร้ามาใช้สองใบอีก <laughs> ใส่อะไร โอ้ ไว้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 ปลูกต่อได้นะเนี่ยถ้าอยากจะปลูก ผมไม่มีที่ปลูกเนี่ย ปลูกทุเรียนเข่งไปเลยได้เลย <laughs> เอาทำทุเรียนเข่งได้เลย โอเคเลย <laughs> มันประโยชน์สองอย่างเลยเนาะ ก็เป็นอะไรที่ดูแล้วมีความสุขนะ <laughs> นักสะสมสายพันธุ์ทุเรียนเนาะ ก็ นี่ ก่อนหน้านี้พันธุ์นี้ดังดังมากแล้วก็แพงมากแพงที่สุดเลย ต้นพันสามแล้วใหม่ๆนี่ แล้วก็นี่พันธุ์กำลังมาแรงช่วงนี้ พันธุ์กำลังมาแรงเพราะแรงโปรโมทเนาะ <laughs> แต่ก็ดูลักษณะเนื้อนี่โอ้น่าทวินหามากเลยผมเห็นครั้งแรกผมก็ชอบเลยเห็นสีเนื้อผมก็โอเคแล้ว แล้วก็การคงลงคงรูปโอ้สุดยอดถือว่า เป็นอะไรที่ ไม่เสียดายเลยพันสองต้นพันร้อยนี่ถือว่าโอเคเลย <laughs> ผมไม่วอรี่เลยราคา แล้วก็เป็นอะไรที่รู้สึกดีใจภูมิใจที่ได้มาเนาะ มันเป็นอะไรที่คุ้มรู้สึกผมคุ้มเนาะ คุ้มคุ้มค่ามากๆเลย นักสะสมสายพันธุ์นี่แรกๆนี่ปลาใหญ่ยังแพ้ปลาไวนะครับ <laughs> ปลาใหญ่กินปลาเล็กอะไรเขาว่า แต่แต่ก็ยังแพ้ปลาไวนะต้องไวไว้ก่อนอย่างนี้เดี๋ยวปีหน้านี่มีต้นพันธุ์ <laughs> มีต้นพันธุ์ไว้ไว้ใช้เองไว้จำหน่ายจ่ายแจกอะไรก็ว่าไป ปีหน้ามีแน่ กระแสก็ดี <laughs> เราไม่ต้องทำตลาดเองก็มีคนทำตลาดให้แล้ว <laughs> แต่สำหรับพันธุ์นี้ <laughs> ผมต้องทำตลาดเองเพราะเป็นสายพันธุ์ของผมเอง อืม ผมก็ไม่ได้โปรโมทอะไรมากมายก็ทำในสื่อในช่องของผมเนี่ย ไม่มีการจ้างอะไรใครมาโปรโมทให้แล้วก็ไม่ ไม่ชอบที่จะไป ให้ใครฟรีๆแล้ว มาช่วยโปรโมทให้หน่อยอะไรไม่ไม่ <laughs> ผมชอบเดินในเส้นทางของผมเองไม่ชอบไปพึ่งพาอาศัยอะไรใบบุญของใครเนาะ ไม่ชอบเอ่อไปเกาะใครดังเนาะ เฉพาะสมาชิกผมที่สั่งจองยอดจองเข้ามานี่ผมว่า <laughs> ดูจะไม่พออยู่ด้วยซ้ำ <laughs> ก็เอาเฉพาะที่ทำไหวเนาะ แล้วตอนนี้ต้นสต็อกผมก็หมดแล้ว ก็ เสียบไว้ก็เหลือ ที่เสียบได้อยู่ประมาณ สองร้อยสามร้อยต้นเอง <laughs> ก็รีบรีบนั่นเข้ามาเนาะ เวลา เวลาผมประกาศอะ อย่างทดสอบความไวนะผมนี่ทดสอบความไวเลยว่าใครที่กด กระดิ่งให้ผมหรือเปล่าคนที่ได้นี่ต้องเป็นคนที่กระโดดกดกระดิ่งให้ผมเนาะแล้วก็จะมีการแจ้งเตือนพอคลิปผม ผมจะทำคลิปแจ้งเนาะพอคลิปผมปล่อยปุ๊บวันแรกนี่ วันนั้นผมเตรียมสมุดไว้เล็กหนึ่งเล่มเลยไว้ไว้จดรายชื่อคนที่สั่งจองนะ ก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นว่าคนที่ไวก่อนก็ได้ก่อนเนาะ ไว้พบกันอีกไม่นานเนาะอาจจะทยอยส่งก่อนแล้วเพราะว่ามันความสมบูรณ์ของแต่ละต้นมันไม่พร้อมกัน ทำแต่ละล็อตนี่ไม่พร้อมกันเพราะผมทยอยทำผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ <laughs> ก็พยายามคัดต้นที่มันสมบูรณ์สมบูรณ์ให้ก่อนเนาะ ครับให้ดูสีให้ดูความต่าง ของสองสายพันธุ์นี้ดีๆเนาะเพราะมันทรงยาวคล้ายๆกันเนาะ แล้วก็ฐานมนคล้ายๆกันความต่างก็คือลอน ลาบูนี่จะลอนใหญ่ ยาวลิ้นจี่นี่จะลอนเล็กเนาะเล็กละเอียด แล้วก็ ยาวลิ้นจี่นี่จะงอยตรงนี้จะแหลมคล้ายๆหมอนทองเลย แต่ทองลาบูนี่ สั้นนะ จะงอยสั้น ครับ สีใบก็ต่างกัน สีใบก็ต่างกันนะนี่ดูเหมือนจะเข้มกว่า อันนี้ก็เข้มเนาะสีดูเอาเองเนาะ <laughs> ดูเอาเองครับสีใบ ครับ นี่คือ ความคล้าย ระหว่างยาวลิ้นจี่กับ ทองลาบูนะครับ อย่างใบนี้ถ้าดูคนละทีนี่โอ้คล้ายมากเลย <laughs> แต่ว่าถ้ามาดูเปรียบเทียบกันใกล้ๆที่ จะรู้นะครับว่า ถึงแม้มันจะทรงกระบอกยาวๆอย่างเงี้ย ขนานยาวอย่างเงี้ย แต่ว่าจะงอยสั้น ถ้า ยาวลิ้นจี่นี่จะงอยยาวแบบหมอนทอง แล้วก็ฐานเนี่ยจะ ทู่ๆเหมือนกับคล้ายๆกันเนาะคล้ายๆกันทู่ๆคล้ายๆกัน หลอดใหญ่ ครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆเนาะเป็นอะไรที่เอาเอามาอวดเพื่อนๆกันเนาะ อืมฟันรอไว้จนยอดแก่หมดแล้ว <laughs> ครับ เนี่ยว่าจะมาฝากไอ้เนี่ย แก่ไปหรือเปล่าเนี่ย นี่เสียบหน่ออ่อนได้อันนี้ต้องเสียบข้างแล้วล่ะ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณที่ดูกันจบคลิปไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ